พีเคไม่โกรธต้นหอมและดาด้ารักเหมือนเดิม ยกมีเรียนเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต หลังจากที่ดีเจและพิธีกรรุ่นน้องอย่างต้นหอมศกุนตลา และดาด้าวรินดา ออกมาเลือกฝั่งชัดเจนว่าอยู่เคียงข้างภรรยาเก่าของพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชร งานนี้เมื่อเจอพิธีกรดังในงานประกวด Miss Earth Thailand 2024 รอบ final ที่ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล ราชประสงค์กรุงเทพ ผู้สื่อข่าวได้ถามถึงประเด็นดังกล่าว ถามถึงเรื่องที่ต้นหอมบอกว่าเลือกข้างชัดเจน ไม่เป็นไรครับ ยังไงต้นหอมก็คือน้องรัก ไม่ผิดที่เขาจะเลือกแบบนั้น ขนาดคนดูอยู่ตอนนี้ น้อยคนที่เลือกข้างผม ที่เหลือเทไปอีกฝั่งหนึ่ง ผมไม่ว่าเลย นี่คือธรรมชาติของคน ไม่ว่าต้นหอมจะเลือกฝั่งไหน ผมก็ยังรักเหมือนเดิม ต้นหอมเป็นคนที่น่ารัก เขาเลือกฝั่งที่เขารู้สึกว่าน่าจะถูก ถ้าต้นหอมดูอยู่บอกเลยว่ารักเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวแอบมีด่านะ พร้อมกับหัวเราะ หมายถึงด่าแย่เล่นกันครับ แต่ว่ารักเหมือนเดิม ความสัมพันธ์ดีๆยังมีให้เพื่อนทุกคน ดาด้าด้วย ผมยังทำแฉข่าวเช้ากับด้า ยังคุยกันได้เหมือนเดิม ไม่มีความรู้สึกแย่อะไรกับใครเลย เพราะเรารู้ว่าทั้งหมดที่เราทำ เราทำพลาดเอง แล้วเราก็สะดุดมาหลายเดือน ยืนยันว่าไม่โกรธใครเลย เพราะว่าความผิดอยู่ที่ผม ผมทำเอง ผมเลือกเอง ผมตัดสินใจเร็วเกินไปเอง แล้วก็ทำให้อดีตภรรยาเสียใจ รวมถึงเพื่อนๆเสียใจ อันนี้ยอมรับผิดเต็มๆ ซึ่งผมก็อยู่กับความผิดนั้นมา5 เดือนแล้ว แล้วก็ค่อยๆคิดว่าจะนับศูนย์ใหม่ เริ่มกลับมาทำงานใหม่ ถ้ายังมีโอกาสครับ ถามถึงภาพไปทำบุญแต่ข่าวออกไปว่าเราโดนของ อันนั้นเป็นเรื่องความเชื่อของผู้ใหญ่ เอาจริงๆตอนไปทำบุญที่วัดท่าไม้ไม่รู้เลยว่า เรียกว่าโดนหลอกไปก็ได้ ไปถึงเราก็แบบโอ้โหอะไรกันเนี่ย มีพญานาค มีโต๊ะ มีเครื่องบวงสรวงบูชา เราไม่เคยเข้าวัดไง หลวงพี่อุเทนก็บอกว่าให้เราไปนั่งตรงพญานาค แล้วก็ยกมือไหว้ เราก็ทำหน้างงๆ สงสัยคือเราไม่รู้จริงๆ ชาวพุทธอย่าเพิ่งว่ากันนะ เราก็ยกมือไหว้ เสร็จปุ๊บก็พูดว่าขอบคุณท่านครับ กลับแล้วนะครับ หลวงพี่ก็บอกว่ายังไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทำไม เอาชุดขาวมาให้ เราก็ไปนั่งงงๆ คิดในใจอะไรวะ อยู่ดีๆ ท่านก็สาดน้ำโครมๆ เราก็ไม่เข้าใจ พอสาดน้ำจบเราก็บอกว่าขอบคุณครับท่าน เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะ ท่านก็บอกว่ายัง มาคุยกับหลวงพี่ก่อน จากนั้นก็ไปนั่งคุย แต่เราก็เข้าใจแล้ว อ๋อ นี่คือวิธีทางพุทธที่เขาทำบุญกันแบบนี้ คือไม่รู้ว่าเรียกสะเดาะเคราะห์หรืออะไรหรือเปล่า แต่อาทิตย์ที่แล้วโดนอีกรอบนึง แล้วเดี๋ยววันอังคารหน้าท่านก็บอกว่าให้มาอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าหลวงพี่ได้ทักอะไรไหม ท่านบอกว่ามันเป็นเคราะห์กรรม อีกแป๊บหนึ่งจะหลุดและชีวิตจะกลับมาดีมาก เราก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจเนาะ ยอมรับว่าหลังจากที่ไปทำอะไรมาเนี่ยก็สบายใจขึ้น โล่ง และเหมือนปล่อยวางทุกอย่าง ใครอยากด่าอะไรก็ด่าเข้ามาเลย เหมือนทุกอย่างไหลไปตามน้ำ ล่าสุดยังโดนพี่ชายบังคับให้เปลี่ยนเบอร์ด้วย เราก็เปลี่ยนเบอร์แล้ว แต่พอทำแล้วจากคนที่ไม่เชื่อเริ่มเชื่อเหมือนกัน พร้อมกับหัวเราะ แอบคิดบ้างไหมว่าหรือเราจะโดนของจริงๆ ขอไม่ตอบนะครับ สรุปเคยกินหมูกระทะกับอดีตภรรยาไหม เอาจริงๆจำไม่ได้นะ แล้วกลับมาจำได้ตอนที่กลับไปกินหมูกระทะกับมีเรียนนี่แหละ แต่ตอนนั้นจำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าอดีตภรรยาเรากินอะไรกันเยอะมาก ส่วนว่าทำไมถึงยอมไปกับมีเรียน เพราะว่าหน้าบ้านเขาที่เชียงใหม่ มันมีหมูกระทะและมันหอมมาก ตอนขับรถผ่านเลยบอกเขาว่าอยากลองหมูกระทะ เขาเลยชวนครอบครัวเขามานั่งเรียงกัน แล้วก็มาทำหมูกระทะให้กิน ซึ่งการนั่งกินกับครอบครัวใหญ่แบบนี้จะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ได้ที่ใช้ชีวิตในประเทศไทย แล้วได้กินกับครอบครัวอย่างนี้ ผมรู้สึกดีที่มีเขาอยู่ข้างๆ มีครอบครัวเขาที่ support เรา เขารู้ว่าเรากำลังผ่านอะไรแย่ๆและหนักสุดในชีวิต แต่ครอบครัวเขาก็ support เราเต็มที่ เราก็อุ่นใจที่นอกจากมีคุณแม่ มีพี่ชายที่อยู่กรุงเทพแล้ว ยังมีครอบครัวของเขาที่เชียงใหม่ที่คอย support เราอยู่ด้วย ถือว่ามีเรียนเป็นของขวัญสุดพิเศษเลยไหมที่เข้ามาในวันที่เราแย่ๆ ถือว่าดีที่สุดครับ โอ้โห ถ้าไม่มีเขานะ แล้วทุกอย่างมันทับถมแบบนี้ แล้วเราพลาดแล้วพลาดอีก แล้วเขาพยายามดึงเรา ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ ตอนที่มีเรียนออกมาปกป้องเรา เขาก็เจอดราม่า ต้องบอกว่ามีเรียนเขามีลูกสาว เขาผ่านการสูญเสียสามีมาแล้ว เขาแข็งแกร่งกว่าผม ผมเป็นคนที่เซนซิทีฟคน เวลาที่คนด่าเราจะ down กว่าคนอื่นเยอะมาก เขาสามารถรับสิ่งเหล่านี้ได้ ผมขอบคุณเขาที่เขาเหมือนเป็นกำบังที่ดีในช่วงที่ชีวิตแย่ เรียกได้ว่าคุณพีเคตอบชัดเจนทุกประเด็นเลยค่ะ อะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็กลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็ขอให้ต่อจากนี้ทุกฝ่ายมีความสุขในเส้นทางที่เลือกนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ